หวัดดีครับทิกเกอร์ชาแนล <laughs> อยู่กับทิกเกอร์ชาแนลแล้ววันนี้จะมารีวิว หน้ากากสไปเดอร์แมนกันวันนี้
ฉันไปดูก่อนเปิดแอร์หรือยังวะ
นี่หน้ากากสไปเดอร์แมน
อ้าว
เป็นไงมั่งอะไร
อะไรเนี่ย ยายหมูดูหนังอยู่หรือเปล่ามาทำแบบเนี้ย
ไม่
ถามแล้วเหรอ
อย่าเสียงดังสิอัดคลิปอยู่
อ้าว
นี่นะเมื่อกี้ขอโทษด้วย อันนี้คือหน้ากากสไปเดอร์แมนที่มันกระพริบตาได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวขอใส่ก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่มาแล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะ แล้วที่มันเจ๋งขนาดนี้มันสามารถกระพริบตาได้ นี่แล้วมีไฟด้วย ถ้าเรากระพริบตามันก็จะกลายเป็นสีแดงอย่างนี้ นี่เป็นไงมั่ง เท่มาก พอเราจะกดเปลี่ยนสีแล้วก็ต้องกดปุ่มตรงกลาง สี แล้วถ้าอยากเปลี่ยนสีก็กดซ้ายขวา ได้เลย นะครับ นี่ วิธีรูดซิปก็คือเราต้องรูดข้างหลังนะ วิธีถอดออกก็แบบง่ายๆเลยยกขึ้นมาแล้วก็ทำอย่างนี้บอกว่าออกมา ส่วนข้างในมันก็ จะเป็นอย่างนี้ ไม่เห็นแน่ นี่ มันส่วนข้างในมันก็ จะเป็นอย่างนี้มองไม่เห็นนี่มันมืดมองไม่เห็น นี่รีโมทมันก็จะเป็นแหวนอย่างนี้ นี่แหวนนี้แหวนอย่างนี้นะนี่แหวนใส่มือได้แล้วมันก็จะมีปุ่มอยู่ นี่ปุ่มดำๆเนี่ยเห็นไหม นี่อย่างนี้ นี่มาแล้วนี่เป็นไง แล้ววิธี ทำให้มันตากระพริบเราต้องไปเอารีโมทมาก่อนรีโมทอันนี้ รีโมทอันนี้ แป๊บนึงอะไรโชว์กล้องไม่ได้อันนี้รีโมทอันนี้ แล้วเราก็ต้องกดไปที่กระพริบตาลืมตากระพริบตาได้ นี่ได้ยินเสียงไหม มันจะเอาเสียงจากหน้ากากสไปเดอร์แมน นี่กดตรงปุ่ม แล้วกดอีกอันหนึ่งก็ได้ ถ้าอยากกดเปลี่ยนสีก็กด อันนี้กดไปที่ปุ่มกลาง กดปุ่มกลาง นี่กดปุ่มกลางแล้วมันจะกลายเป็นสีอย่างนี้ถ้าอยากเปลี่ยนสีอีกก็กดซ้ายขวาได้ นี่มันจะกลายเป็นสีแดง นี่ เป็นไง เท่ไหมสำหรับหน้ากากสไปเดอร์แมน นี่ เท่มาก ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือไปซื้อ Shopee เองก็ได้ bye bye